สวัสดีทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะ ช่องอัมพร Iceland Channel ค่ะ วันนี้อากาศนะคะ อากาศดีมากนะคะ อากาศมีแดดค่ะ ลมนิดๆ นี่นะคะ ออกจากบ้านนะคะ แดดดีดี แดดดีมากเลยค่ะ นี่นะคะ แดดจ้าเลยค่ะ แดดของประเทศไอซ์แลนด์นะคะ วันนี้แดดแต่เช้าค่ะ แดดทั้งแดดทั้งลมนะคะ แดดทั้งลมค่ะ เราก็เดินไปหาเพื่อนนะคะ ที่อยู่ข้างๆบ้านเลยแหละค่ะ วันนี้อากาศดีดี อากาศดีจริงๆ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ บรรยากาศดีค่ะ จะกลับกล้องให้ดูนะคะ ดูนะคะ บรรยากาศของไอซ์แลนด์ แดดออกเปรี้ยงเลยค่ะ แดดออกจ้าเลยค่ะ ดูแสงแดดนะคะ บรรยากาศไอซ์แลนด์หน้าหนาวหน้าร้อนหน้าร้อนนะคะ หน้าร้อนของไอซ์แลนด์วันนี้ เมื่อวานก็แดดดี แดดดีนิดหนึ่ง แล้วก็ฝนก็ตก วันนี้ก็แดดเปรี้ยงเลยนะคะ ดูพระอาทิตย์ โอ้ สวยงาม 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 ทุ่งหญ้าเนอะ คิดถึงที่บ้านนะเนี่ย มีหญ้ามีหญ้าให้ วัวควายกิน อืม บรรยากาศดีจริง ลมนิดนิด แดดดีจริงๆเลยนะคะ แดดดีมากค่ะวันนี้ เราไม่ได้ไปหาเห็ดนะคะ เดือนนี้ วันนี้แดดดีเถิดออกกำลังกายสักหน่อย ไม่ได้ไปนอกเมืองเลยค่ะ ไปแล้วเมื่อวานค่ะ เมื่อวานไปนอกเมืองนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ กำลังจะเดินไปบ้านเพื่อนสาวนะคะ ตรงต้นไม้ เขียวชอุ่มสวยงามมีต้นหญ้ามี หญ้าเขียวชอุ่มเลยค่ะ นี่แดดดีมากเลยนะคะ บรรยากาศไอซ์แลนด์ บรรยากาศธรรมชาติเหมือนบ้านเราเลยนะคะ ดูตึกตึกบ้านตึกเขาเป็น ตึกบ้านตึก ตึกบ้าน เดี๋ยวก็ถึงฤดูใบไม้ร่วงแล้ว ต้นไม้ นี่ค่ะ รถไปเที่ยวรถนอนนะคะ รถนอนเขา กางเต็นท์ข้างนอกนะ ต้นอะไรเนี่ย นี่ค่ะถึงแล้วค่ะ